สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกเอลนะคะ ช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาลอง DD ครีมค่ะ ตัวที่มุกจำลองก็เป็นของ SMOOTO ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น SMOOTO Power C Sunscreen and DD Cream ค่ะ คือเขาเป็น DD ครีมที่มีเนื้อที่บางเบามากเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้อย่างดีเลยนะคะ และเขาก็ยังมีสารอะบูตินที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็ยังมีสารที่ช่วยป้องกันแสงแดด UVA แล้วก็ UVB ด้วยนะคะ ก็ยังมี SPF 50 ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ก็เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ แม้แต่ผิวที่บอบบางและแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ อันนี้มีขายที่เซเว่นค่ะ ราคาซองละ 49 บาทค่ะ ตัวนี้เขาก็เคลมเอาไว้ว่ากันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็บางเบาเกลี่ยง่ายคุมมันไม่เป็นคราบนะคะ พร้อมทั้งวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีของเขาจะออกมาเป็นยังไง จะรอดหรือว่าจะเทาหรือเปล่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นสีชมพูอมส้มนะคะ กลิ่นของเขาก็จะหอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมเหมือนกับกลิ่นส้มแล้วก็โยเกิร์ตเลยค่ะ เวลาที่สัมผัสนะคะ เวลาที่เกลี่ยนะคะ เขาก็เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแตกตัวเป็นน้ำด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะทุกคน เราจะเห็นนะคะว่าเวลาที่เราเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะดูเนียนมากๆเลยค่ะ เนียนเข้ากับผิวของเราเลยนะคะ คือไม่ทิ้งความเหนียวเนอะหนะให้กับผิวของเราเลยค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูสว่างยิ่งขึ้น แล้วก็ขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างที่เราทาเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็เรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะไม่กระจ่างมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยังคงความเป็นผิวของเราอยู่ค่ะ เดี๋ยวมุกจะลองทาที่ใบหน้าให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เนื้อครีมของเขาคือเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็บางเบามากเลยค่ะ เรียบเนียนด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะเห็นพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฝหรือว่าพวกรอยสิวนะคะ คือตัวนี้เขาไม่ได้เคลมในเรื่องของการปกปิดค่ะ เราก็ทาคอนซีลเลอร์ทับอีกรอบนึงนะคะ เพื่อช่วยในการปกปิดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมุกจะทาให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้ากันดูค่ะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ คือตัวนี้มุกไม่ได้ทาอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ นอกจากทาแป้งพับของตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นของธนาคารค่ะ แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็เติมลิปเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาทดสอบกันน้ำกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ สรุปนะคะเขาก็ยังกันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าช่วงบ่ายจะมีความมันออกมามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ก็มาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่มุกออกไปข้างนอกมาค่ะ แล้วก็ไปตากผ้ามาด้วยค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความมันบนใบหน้าจะมีมากน้อยขนาดไหน ก็จะเห็นความมันวาวนะคะ แล้วก็ตรงร่องจมูกตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเนื้อของดีๆครีมติดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จมูกก็จะรู้สึกว่ามีเหงื่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมุกจะซับความมันให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขามีความมันออกมานิดหน่อยนะคะ ก็ออกมาไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวมุกจะสรุปให้ดูตามคำเคลมของเขานะคะ คำเคลมของเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อ คือมุกทดสอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ก็กันน้ำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็บางเบาเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วก็คุมมันไม่เป็นคราบสำหรับตัวนี้ก็คุมมันได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ดีๆครีมของสมูทโตะตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับน้องๆนักเรียนนักศึกษามากๆเลยค่ะ คือตัวนี้เนื้อสัมผัสของเขาคือไม่หนาจนเกินไปค่ะ แล้วก็กลืนเข้ากับผิวของเราได้อย่างดีเลยนะคะ แมทเข้ากับผิวของเราได้อย่างดีเลยค่ะ และก็เหมาะกับคนที่อายุเยอะๆอย่างมุกด้วยนะคะ คือ 40 บวกๆแล้วค่ะ คือใช้ตัวนี้แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ดีๆกันแดดของสมูทโตะตัวนี้นะคะ ใครที่เคยใช้มาแล้วเป็นยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นค่ะซองละ 49 บาทเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้ามุกมีอะไรดีๆ หรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆ มุกก็จะมาแนะนำให้เพื่อนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ